สวัสดีจ้ะจะเพลินเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะพามาส่องเห็ดนางฟ้าเหมือนเดิมจ้ะ มาจ้ะขอนเก่าขอนเดิมเหมือนเดิมหมานอยู่จ้ะเยอะอยู่มีเยอะอยู่จ้ะ โอ้โห อันนี้ จะแห้งแล้วจ้ะ โอ้โห ฝนไม่ลงให้ แห้งจ้ะ เดี๋ยว โดนแดด นี่ นี่ช่อหนึ่ง นี่จ้ะ โอ้โห โดนแดดเหมือนกันจ้ะ คิดว่าจะฝนจะตกเยอะไหมตกให้ เห็ดเลยจะโดนแดดจ้ะ ดู ขึ้นมาน้ำไม่มีจะให้โตจ้ะ เหมือนพิการเลย เหมือนเห็ดพิการเลย จะว่าไม่เยอะก็เยอะอยู่จ้ะ โอ้ยดอกนี้มันขึ้นมายังไงเนี่ย โอ้ ยังไงเนี่ย เมื่อ คิดว่าจะไม่มี มีจ้ะ โอ้โห มีเฉย โอ้โห ไตยมด โอ้ ช่องามเลยจ้ะ จะเอาไงเนี่ย โอ้โห โอ้โห งามมาก โอ้ นี่จ้ะ อ่อนๆ งามๆ เลย นัวดีเซอร์เดี๋ยวบัด โอ้โห โอ้ หนามบมแบทั้งนั้นเลยจ้ะ โอ้โห ขามีแต่แผลเป็น โดนหนามบมแบซะไม่เหลือเลยจ้ะ โอ้โห ทุกคน แค่มาส่องดูไม่คิดว่าจะหมานขนาดนี้ จะครึ่งตะกร้าจ้ะ มีแต่อ่อนๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ คลิปนี้หมานเต็มครึ่งตะกร้าจะ อ่อนๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ โห ไม่คิดว่าจะมี แล้งปานนี้ฝนตกมาทิ้ง ไม่พอดินจะเปียกจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ FC ท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้าใครชอบกินเห็ดเข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะเห็ดมันปูเห็ดหน้าแหล่เห็ดนางฟ้ามีแล้วจ้ะ คลิปนี้คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอตัวไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า